มองอีกมุม
ผ่านมาเพียง สี่ วันเท่านั้นสำหรับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ทัพนักกีฬาไทยเก็บเพิ่มได้อีกหนึ่งเหรียญทองทำให้มี หก เหรียญทอง ขยับขึ้นรั้งอันดับที่ ห้า ของตารางเหรียญรวม สร้างความประหลาดใจให้กับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเป็นอย่างมาก สื่อกีฬาในอาเซียน และสื่อกีฬาหลักของประเทศต่างๆในอาเซียน ต่างให้ความสนใจกับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ในครั้งนี้ เนื่องจากว่าเป็นการแข่งขันกีฬาที่มีหลากหลายชนิด ระหว่างประเทศในทวีปเอเชีย ซึ่งจะมีการจัดการแข่งขันขึ้นทุกๆ สี่ ปีรายการนี้ถือว่าเป็นรายการใหญ่ที่จะวัดศักยภาพและความก้าวหน้าทางด้านกีฬาของประเทศในเอเชียได้เป็นอย่างดี ยกตัวอย่างเช่น สื่อจากประเทศเวียดนามที่มีชื่อว่า On Sport ก็ได้นำเสนอตารางเหรียญรวมของวันนี้เช่นกัน โดยโพสต์ภาพและเขียนข้อความว่า จีนยังคงแข็งแกร่งเกินไป ในขณะที่ประเทศไทยมีการแยกตัวอย่างแข็งแกร่ง เพื่อเข้าสู่ ห้า อันดับแรก โชคยังไม่ยิ้มให้กับทีมกีฬาเวียดนาม และสื่อจากอาเซียนที่มีชื่อว่า ASEAN Football ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าวันที่ สี่ ของการแข่งขัน ไทยคว้าได้อีก สี่ เหรียญทอง ในขณะเดียวกันมาเลเซียและสิงคโปร์ก็คว้าเหรียญทองแรกได้เช่นกัน ผลงานของทีมชาติไทยได้สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆกีฬาเพื่อนบ้านไม่น้อย ตัวอย่างคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทราบว่าทีมชาติไทยรั้งอันดับที่ ห้า ของตารางเหรียญรวมในขณะนี้ ความคิดเห็นแรกมาจากชาวเวียดนามนะคะ ได้บอกไว้ว่าเพิ่งเป็นเจ้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาหมู่บ้านอย่างซีเกมแต่ไม่เห็นเหรียญที่นี่ อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยยังคงแข็งแกร่งกว่าเวียดนาม หวังว่าเวียดนามในอนาคตจะแข็งแกร่งขึ้นบ้าง คอมเมนต์ต่อมาจากชาวเวียดนามนะคะ ได้บอกไว้ว่า กีฬาไทยลงทุนในการแข่งขันระดับมาตรฐานอย่างเอเชียนเกมและโอลิมปิก ส่วนเวียดนามของเราทุ่มเงินทั้งหมดลงในการแข่งขันระดับซีเกม อยู่แต่ในสระน้ำของหมู่บ้าน ไปไม่ถึงแม่น้ำและทะเลอยากจะอยู่เหนือสุดของระดับหมู่บ้านเท่านั้น ต่อมาก็จะเป็นตัวอย่างคอมเมนต์จากชาวอาเซียนกันบ้างนะคะ คอมเมนต์แรกได้บอกไว้ว่า เป็นคำตอบที่ดีที่สุด หากจะตัดสินว่าใครคือเจ้าแห่งกีฬาในอาเซียน ก็คือเอเชียนเกมและโอลิมปิกเกม ไม่ใช่ซีเกม เพราะซีเกมชี้วัดอะไรไม่ได้ มหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า เอเชียนเกมปี สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองหางโจว ประเทศจีน โดยสรุปเหรียญล่าสุดนะคะ อันดับที่หนึ่งยังคงเป็นเจ้าภาพจีนที่กวาดเหรียญทองได้เป็นว่าเล่น รั้งจ่าฝูงตามเดิม โดยมีเพิ่มเป็น เจ็ดสิบหก เหรียญทอง สี่สิบสาม เหรียญเงิน และ ยี่สิบเอ็ด เหรียญทองแดง ในขณะที่อันดับสอง คือเกาหลีใต้ ยังคงตามมาหลายช่วงตัวที่ สิบเก้า เหรียญทอง สิบแปด เหรียญเงิน และ สามสิบสาม เหรียญทองแดง อันดับที่สาม คือประเทศญี่ปุ่น มี สิบห้า เหรียญทอง ยี่สิบเจ็ด เหรียญเงิน และ ยี่สิบสี่ เหรียญทองแดง ในขณะที่ทีมชาติไทยส่งท้ายวันนี้ด้วยการคว้าอีกหนึ่งเหรียญทอง ในกีฬา อีสปอร์ต ที่ อีสปอร์ต China หางโจว อีสปอร์ต Center ในการแข่งขันเกมฟีฟ่าออนไลน์ ซึ่งสองนักกีฬาจากทีมชาติไทยเข้ามาเจอกันเองในรอบชิงชนะเลิศทำให้ทีมชาติไทยสามารถคว้าเหรียญทองที่ หก และเหรียญเงินที่ สาม ในเอเชียนเกมครั้งนี้มาครองได้สำเร็จจากกีฬา อีสปอร์ต ล่าสุดทำนักกีฬาไทยได้มาแล้วกว่า หก เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน และ แปด เหรียญทองแดง ขยับจากอันดับที่ เก้า ในเมื่อวาน ขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ ห้า บนตารางเหรียญเอเชียนเกมได้สำเร็จ ถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดบนตารางเหรียญนับตั้งแต่มีการเริ่มชิงเหรียญทองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาเราไปดูความคิดเห็นจากแฟนๆกีฬาชาวอาเซียนกันดีกว่านะคะ หลังจากที่พวกเขาได้เห็นว่าในขณะนี้ทีมชาติไทยรั้งอยู่ในอันดับที่ ห้า เรามาเริ่มจากความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันก่อนนะคะ คอมเมนต์แรกจากชาวเวียดนามได้บอกไว้ว่า อ่านความคิดเห็นในเพจอาเซียนและรู้สึกอายมาก แต่ยังชื่นชมความพยายามของสมาคมกีฬาเวียดนามนะ และรอเหรียญทองแรกของเวียดนามอยู่ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่าซีเกมเราได้เหรียญทองมากมาย เพราะมันล้วนเกี่ยวกับกีฬาทางชาติพันธุ์ เราไม่ใส่ใจกับกีฬาโอลิมปิกหรือกีฬานานาชาติ ขอแค่ให้มีชื่อเสียงในการติดอันดับต้นๆของตารางเหรียญในซีเกมเท่านั้น และตอนนี้เป็นยังไง อันดับต่ำกว่าไทย หรือแม้กระทั่งสิงคโปร์ด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่าเอเชียนเกมคือการแข่งขันเพื่อดูพลังของทีม และเป็น ดี เอ็น เอ ที่แท้จริง ไม่ใช่ซีเกมที่มีเหรียญให้เจ้าภาพเสมอ นี่คือของจริงคอมเมนต์ต่อมาจากชาวเวียดนามนะคะ ได้บอกไว้ว่า นักกีฬาเวียดนามมีเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น มีกีฬาไม่มากนัก หากไปแข่งระดับทวีปและระดับโลก เราไม่เหมือนกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ขอบคุณประเทศไทย ช่วยให้อาเซียนหลับสบาย ปราศจากมลพิษทางเสียง ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์จากแฟนๆกีฬาชาวอินโดนีเซียกันบ้างนะคะ คอมเมนต์แรกได้บอกไว้ว่ากัมพูชาเหมือนหลุมฝังศพ กลับไปสู่บ้านเก่า Go go Cambodia โชว์เขี้ยวเล็บของคุณ เหมือนตอนที่คุณเป็นเจ้าภาพสิฮ่าฮ่าฮ่าและมีชาวอินโดนีเซียอีกคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า อย่าทำตัวเป็นพิษ กัมพูชาสนับสนุนประเทศของเราเสมอ ทำไมคุณถึงแกล้งพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาจากชาวอินโดนีเซียนะคะ ได้บอกไว้ว่า เมื่อกี้ฉันเห็นว่าอินโดนีเซียอยู่ในอันดับที่ หก ของตารางนะ ตารางนี้ไม่ได้อัปเดต คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่าประเทศไทยยังคงดีที่สุดในอาเซียน และมีชาวอินโดนีเซียอีกคนมาตอบกลับเพื่อนร่วมชาติว่า ไม่ใช่ประเด็นที่ดีที่สุดหรือไม่ ทุกประเทศในอาเซียนมีโอกาสที่จะดีที่สุด แต่ต้องดูจากการส่งนักกีฬาเข้าร่วม ประเทศไทยส่งนักกีฬาเข้าร่วมกว่า เก้าร้อย คน ในขณะที่อินโดนีเซียส่งนักกีฬาเพียง สี่ร้อยสิบสาม คน ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของไทย ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลของการได้มาของเหรียญทองของไทย ไทยแค่มีโอกาสมากกว่าเราเท่านั้นคอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่าประเทศไทยมีนักกีฬากว่า เก้าร้อย คน อินโดนีเซียมีเพียง สี่ร้อย คน เหรียญจากกีฬาสากลใหญ่ๆ ยังไม่ได้เริ่มเลย และมีชาวมาเลเซียมาตอบกลับชาวอินโดนีเซียคนนี้ว่า และทำไมอินโดไม่ส่งนักกีฬาไปเยอะๆล่ะ นี่ไม่ใช่ข้ออ้าง อาจเป็นเพราะมีบางประเทศที่มีประชากรกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน ใหญ่เป็นอันดับที่สี่ของโลก แต่ประชากรมีความสามารถน้อยมาก ต่อมานะคะ ก็จะเป็นความคิดเห็นจากชาวอาเซียนกันบ้างนะคะ คอมเมนต์แรกจากชาวอาเซียนมาจากชาวมาเลเซีย ได้บอกไว้ว่า ผู้แพ้เวียดนาม สามารถซื้อเหรียญได้เฉพาะเวลาเป็นเจ้าบ้านเท่านั้น และมีชาวเวียดนามมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า เศร้าที่ได้อ่านความคิดเห็นของคุณ เมื่อคุณได้รับเหรียญทอง คุณจะค่อยๆกลายเป็นคนที่หยิ่งยโสต่อประเทศที่มีอันดับต่ำกว่าคุณ แต่ยังไงก็ยินดีด้วยนะ มาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ไทยอยู่ในอันดับที่สองของซีเกมครั้งล่าสุด แต่ตอนนี้เป็นท็อปห้าของเอเชียนเกมแล้ว และมีชาวอินโดนีเซียมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า ก็สมเหตุสมผลนะ เพราะประเทศไทยนำนักกีฬามาที่นี่มากที่สุด แต่ก็ยินดีด้วยคอมเมนต์สุดท้ายจากชาวอาเซียนนะคะ ได้บอกไว้ว่าเอเชียนเกมไม่มีกีฬาท้องถิ่นสำหรับการโกง เช่นซีเกม ขออภัย แต่นี่เป็นมาตรฐานสากล ก็จบแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์จากชาวเวียดนาม ชาวอินโดนีเซีย และชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยสามารถคว้าเหรียญทอง ทิ้งห่างเพื่อนบ้านอาเซียน รั้งอันดับที่ห้า ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมในวันนี้ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกัน กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ